ครับก็ขอพุณนหลายๆครับพุณนหมอช่วงนี้เป็นยังบลูโอ้เจ็บท้องเตะตลอดเวล่เลยครับโอ้ถ้ามีอาการเจ็บท้องมีอีก็มาหาหมอไหมนะครับครับผมครับขอบคุณครับเอาหมออันนั่นอันที่ไอพี่บ้ามาเลียนยู่กับเด็กหน่อยนะโอ้เขาว่าได้มาเหลียนนี่นะครับเขามาอบรมสุขานามัมและซิ่งแวดลลอมครับกอเขาก็มานังฟังเขาเยอะพาชนทุกปีนะครับมาหลอกเลยครับเห็นเขาตลอดอืมสันดอกว่า่านมันเห็ดเล่นเห็ดบอดีกับเด็กหน่อยนะครับครับไปก่อนครับสันครับ พเพื่อนสิไปไหม้มามาจจอกนี่มาสูขรใจกูทำวะกูกำลังอยากพอดีเลยเอ้อาสู้พัก,กันท่าแดงนี่ยมงรู้สิบ้านเขานี่มันมีผีแม่ม่ายเลยโอ้กูซ้ายนี่ต้องท้าสีแดงสิเลยโอ้สางแม่ถู่้เสียกูกินมันนี่พกินกูสีนี้นี่เออเจเยนด้ด้ด ม,ม,มันกินเป็บ้าพา็<อ>เดี๋ยวกูลิ้นหม่กูินหมาหมาๆลิ้นหมลิ้นไมอ้ดำเจา้าสิเฝ้าดไสิไปหาหมูโอ้ยสิไปกินหลอกก้ามูอีกละ่ะแมมบอมาพักนอกเนี้ยบอดีนี่ วายไปกับเรื่องควาเงินมึงไปตัวให้มันได้จังสีตลอดเดอ้อหูอยู่บอกผู้เฒ่าเพ่นว่าหมู่บ้านเขานีมีพีแม่ใหม่เฝ้ากับมาเอาสีท่าเล็บแดงให้โอ้ช่วนมึงสิท่าเล็บแดงกูกูกลงแดงวะดิ คุ้ยว่าตายดอกพี่จะมึนละสิตายกดูไม่เคยได้เลี้ยงสิแม่ฝนอีกแล้วฝนอีกแล้วฝนยังวะลินลินลินไม่ขอบน้ำเอาน้ามาเลี้ยงเลี้ยงอีกไม่ญาติกันไม่มักเราชีวิตกินใจเรามึงนี่เนาะโอ้ตายย้่นอนเรามึงเฮ้ยเราเนี่เขาเก่งพที่สุดแล้วตัวนี้ย้อนตายเพื่อนเราทุกขวดได้เลยนะ ไอ้สมพรปากนี่นะคนเนอสนคอนเนอ คเตมากสิโวยอันคุณหมอเ่ยินเรื่องอนีไม่ใหม่หครับเจ้าชาตกับ้านเลยดิเพื่อนบอกว่าแตดงตล้วีไม่ใม่ซบอเอามันว่ามันเป็น่ายางท่า้านบครับเี่ยอยเลยครับเพ่นบอกเจ้าบอกว่าอนผีไม่ไหม่เอาไปนผมี่แตงตัวจต็เลยมองว่งปนยัเอาใ่นครับผมก็นี่เอ้าคุณหมอเบญา้ครับโยมเบาบ